สร้างการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ครูทุกคนทำได้ง่ายๆด้วย Google Slides บวก Pear Deck นะครับ เดี๋ยวเราไปตามที่คลิปนี้กันต่อนะครับว่าจะเป็นเนื้อหาอะไร แต่บอกเลยว่าเป็นประโยชน์ในการใช้งาน Google Slides และ Pear Deck มากๆเลยครับ สร้างการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูทุกคนทำได้ครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และนี่คือตอนที่สาม episode ที่สาม ของ Google Slides บวก Pear Deck นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้คลิปที่หนึ่งนะครับ ยังไม่ได้สมัครสมาชิก ยังไม่ได้ลงมือติดตั้งส่วนเสริมเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองกันก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับสองสไลด์หลักๆเลยที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับในการที่จะให้คุณครูทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจนะครับได้รับรู้และได้มองเห็นว่านะครับ Google Slides และ Pear Deck นั้นเป็นยังไงเพื่อที่จะนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่าที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันที่คลิปนี้แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามก่อนฝากกด Subscribe ด้วยและฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆของ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อมูลที่มีประโยชน์นั้นมีอะไรบ้างครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปลงมือใช้งาน Google Slides และ Pear Deck กันจริงๆจังๆนะครับอยากจะมาส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณครูทุกท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับชวนรู้เรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องที่เป็นประโยชน์มากๆมีดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับ Google Slides บวก Pear Deck เนี่ยช่วยสร้างกิจกรรมที่ให้นักเรียนผู้เรียนหรือเด็กๆเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูกับบทเรียนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับโดยที่นะครับสามารถมีได้ตอนที่คุณครูเนี่ยจัดกิจกรรมหรือนะครับในระหว่างที่คุณครูบรรยายอธิบายอยู่โดยที่คุณครูไม่ต้องสลับปรับเปลี่ยนไปโปรแกรมอื่นเลยนะครับนี่คือความเจ๋งอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องออกไปตรงนั้นแล้วเข้ามาใหม่ไม่ต้องออกไปตรงนี้แล้วเข้ามาใหม่สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆลงไปในสไลด์ที่สอนได้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็มีการโต้ตอบกับคุณครูได้แล้วคุณครูก็ดูผลลัพธ์นะครับที่นักเรียนตอบเข้ามาได้ด้วยนะครับซึ่งจะคล้ายกันกับนะครับเป็นหลายท่านที่เคยติดตามคลิปของ Teachdent Share อาจจะรู้จักนะครับซึ่งนะครับจะคล้ายกันกับ Poll Everywhere บวก Google Slides อันนี้ก็สามารถทำในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพียงแค่ติดตั้งส่วนเสริมของ Poll Everywhere ลงไปที่ Google Slide นะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปค้นเพิ่มเติมที่ช่อง Teachdent Share ได้ หรือนะครับถ้าเกิดใครมี PowerPoint นะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดและไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าใครใช้ PowerPoint สองพันสิบสาม ขึ้นไปนะครับ บวกกับ Poll Everywhere เนี่ย ก็จะสามารถนะครับดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ Poll Everywhere มาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วนะครับใช้ร่วมกันกับ PowerPoint ได้ อันนี้ก็เป็นความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับ บรรยายไปด้วยนะครับนำเสนอไปด้วย PowerPoint แล้วก็ให้คนฟัง ให้นักเรียน ให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบในสไลด์ของ PowerPoint ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนกลับไปกลับมาด้วยนะครับ หรืออาจจะคล้ายกันกับ ClassPoint บวก PowerPoint ซึ่งถ้าใครสนใจก็ไป search ใน Google ได้นะครับ ใน YouTube ได้ เห็นมีหลายๆท่านทำไว้แล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เครื่องมือในลักษณะแบบนี้ที่เป็นสไลด์ แล้วคุณครูบรรยายไปนะครับ มีข้อมูลอะไรลงไปในสไลด์ แล้วอยากให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบได้เนี่ย ก็จะสามารถใช้เครื่องมืออีกสองตัวได้ นั่นก็คือ Nearpod หรือ ClassClick นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าอันไหนดีกว่ากัน อันไหนเจ๋งกว่ากัน ถ้าเป็นคำถามแบบนี้เนี่ย ผมไม่กล้าตอบจริงๆครับ ไม่กล้าตอบจริงๆว่าอะไรดีกว่า อะไรด้อยกว่านะครับ แต่จะพูดกลางๆว่านะครับ พูดกลางๆว่า แต่ละอันแต่ละเครื่องมือเนี่ยนะครับ หลักๆแล้วจะช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ ในงานนำเสนอหรือ Presentation ได้คล้ายๆกันนะครับ ผมใช้คำว่าคล้ายๆกัน หลักการเนี่ยคล้ายๆกัน คือครูสอนผู้บรรยายพูดไปนะครับ แล้วให้คนฟังให้นักเรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกลับมาได้ แล้วการโต้ตอบกลับมานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเรียลไทม์สามารถโชว์ผลลัพธ์ได้เลย ดูผลลัพธ์ได้เลยคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันในแต่ละเครื่องมือนะครับ ก็คืออาจจะเป็นรูปแบบข้อคำถาม ความสามารถบางอย่าง ข้อจำกัดแต่ละอันที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปใช้ในทุกๆอันดู แล้วจะรู้จะเข้าใจจะค้นพบว่าแต่ละอันนั้นเป็นอย่างที่บอกจริงๆครับว่ามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีไว้รู้จักทุกๆอันเนี่ยเราสามารถหยิบจับมาใช้ได้เลย อย่างเช่นอันนึงมันใช้ไม่ได้ เราก็สามารถที่จะปรับประยุกต์มาใช้เครื่องมือได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราจะต้องเรียนรู้หลายๆอันนะครับ เรียนรู้หลายๆเครื่องมือ แล้วหยิบเลือกมาใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมหรือปรับตามหน้างานไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่า ความง่ายของ Google Slides บวก Pear Deck เนี่ย คือไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มให้ยุ่งยาก เพียงแค่ติดตั้งแค่ส่วนเสริมเท่านั้น ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าเกิดคิดเป็นเฉลี่ยเป็นนาทีเนี่ย ก็น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีก็น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งส่วนเสริมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งส่วนเสริมก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่สองแล้วสามารถติดตั้งส่วนเสริมได้เลยนะครับ ข้อที่สามครับ รูปแบบข้อคำถามค่อนข้างนะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลย ยกตัวอย่างเช่น text number choice นะครับ หรือ multiple choice นั่นแหละนะครับ เว็บไซต์ draw draggable นะครับ ในอันที่ผมทำตัวหนังสือสีแดงไว้เนี่ยนะครับ แบบฟรีนะครับ แบบฟรีนะครับ สามารถใช้ได้ สามสิบ วันเท่านั้น สามารถใช้ได้ สามสิบ วันเท่านั้น พอพ้นจาก สามสิบ วันไปแล้ว จะไม่สามารถใช้งานได้สำหรับแบบฟรีๆ ถ้าอยากใช้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ข้อที่สี่นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมีทั้งฟรีและไม่ฟรีด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ Pear Deck เนี่ยจะเป็นแบบฟรีเมียม คือมีให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ นะครับ ในส่วนที่ใช้ฟรีเนี่ยก็คุ้มค่าและเจ๋งมากละ แม้จะไม่ฟรีทั้งหมด แต่ส่วนที่ใช้ฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปออกแบบการเรียนการสอนเชิงรุก หรือ Active Learning ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ นี่คือ สี่ ข้อที่อยากจะชวนทำความเข้าใจและอยากให้คุณครูเนี่ยได้รับทราบรับรู้ข้อมูลเหล่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปไปดูอีกหนึ่งสไลด์ที่สำคัญไม่แพ้กันครับ ถ้าจะถามว่าการเริ่มต้นใช้งานนั้นยากหรือง่ายอย่างไรนะครับ ผมอุปมาว่ามันเหมือนกับการปอกกล้วยเลยนะครับ เพราะมันง่ายแบบนั้นเลย แล้วถ้าใครดูคลิปหนึ่งคลิปสองผ่านมาแล้วนะครับ หรือมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ จะเห็นนะว่าขั้นตอนในการเริ่มต้นใช้งานเนี่ยมี สามถึงสี่ สเต็ป ดังต่อไปนี้เลยนะครับ ขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือคุณครูเนี่ยจะต้องติดตั้งส่วนเสริมของ Pear Deck ลงไปที่ Google Slides คือพูดง่ายๆว่านะครับ เข้าไปที่คลิปนะครับ ตอนที่สองของ Pear Deck ที่ Teachdent Share ทำไว้นี่แหละ แล้วลองดูนะครับ มันแป๊บเดียวจริงๆ พอติดตั้งส่วนเสริมเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ไว อยากให้เร็วเนี่ย ผมแนะนำให้คุณครูเนี่ยเตรียมเนื้อหาเอาไว้ก่อน ซึ่งถ้าใครมีเนื้อหาอยู่ใน PowerPoint แล้ว อยู่ใน Canva แล้วนะครับ ก็อาจจะดาวน์โหลดออกมาก็ได้ หรือนะครับจะเซฟมาเป็นภาพก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีให้ work เนี่ย ลองเรียนรู้และลงมือทำใน Google Slide นะครับ จะสะดวกแล้วก็มีการใช้งานได้อย่างเต็มที่มากกว่านะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสามารถปรับประยุกต์ได้ตามความเหมาะสมตามความถนัดของตนเองเลยนะครับ ข้อที่สองคือนะครับ เปิด Google Slide เตรียมเนื้อหาบางส่วนเอาไว้ และเลือกส่วนเสริมในรูปแบบข้อคำถามที่ต้องการนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นไอเดียเล็กๆก่อนก็แล้วกันนะครับว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ในรูปแบบของ number เนี่ยคุณครูอาจจะถามเกี่ยวกับจำนวนครั้งก็ได้ ซึ่งอาจจะใช้ในกิจกรรม warm up กิจกรรมอุ่นเครื่องก่อนก็ได้นะครับ เช่นถามว่าเพลงกิ่งก้านใบเนี่ยมีคำว่ากิ่งกี่ครั้งนะครับ ก็อาจจะร้องให้เด็กๆฟัง ให้เด็กๆร้องเอง หรือเปิดคลิปใน YouTube ก็ได้นะครับ แทรกลงไปเลยแล้วก็เปิดให้ฟัง หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบ อันนี้เป็นการ warm up การอุ่นเครื่องก่อนก็ได้นะครับ หรือนะครับถ้าเกิดจะประยุกต์ใช้ในเรื่องของเนื้อหาเลยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะให้นักเรียนเนี่ยนะครับคิดคำนวณอะไรง่ายๆก็ได้ แล้วที่นะครับคำตอบที่ต้องตอบเนี่ยจะต้องตอบเป็นตัวเลขนะครับ จะตอบเป็นตัวเลข ซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องหรือเหมาะสมกับข้อคำถามแบบ number นะครับ ต่อไปแบบ choice เนี่ยอาจจะประยุกต์ใช้ในเรื่องของการสำรวจทำโพลทำโหวตระดมความคิดต่างๆก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่นแบบ drawing นะครับ ก็ให้ทำเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายถูก ลงในสิ่งที่คิดว่าถูกหรือผิดสิ่งที่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องนะครับ ปรับประยุกต์ใช้ในรายวิชาคณิตศาสตร์จำนวนคู่จำนวนคี่นะครับจำนวนที่หารลงตัวหารไม่ลงตัวนะครับ อะไรเหล่านี้นะครับ และในรายวิชาอื่นๆเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าคุณครูแต่ละท่านสามารถไปออกแบบเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากก็อาจจะมีภาพภาพหนึ่งมา ไม่มีภาพอะไรมาเลยแล้วให้ภาพนะครับ ให้นักเรียนร่วมกันวาดภาพตลกๆด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสีสันอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถเลือกรูปแบบข้อคำถามให้สอดคล้องให้เหมาะสม แล้วนำไปใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวกับเนื้อหาหรือไม่เกี่ยวกับเนื้อหาก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดเชิงลึกในคลิปในตอนต่อๆไปนะครับ ข้อที่สามครับ กดที่เมนูส่วนเสริมนะครับ เลือก Pear Deck เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนเสริม Pear Deck for Google Slides Add-on นะครับ แล้วก็ Open Pear Deck ขึ้นมานะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเค ดูต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณครูก็จะกดนะครับ ด้านขวามือพอปรากฏเมนูขึ้นมาก็กด Start Lesson ในฝั่งของคุณครูนะครับ ฝั่งของนักเรียนนะครับ ในตอนที่จะเข้าเนี่ย อาจจะไปที่ app dot peardeck dot com slash join หรือถ้าเกิดจะให้สั้นและสะดวกต่อนักเรียนเนี่ย ให้นักเรียนเข้าไปที่ join p d dot com นะครับ ซึ่งทั้งสองลิงก์นี้จะพานักเรียนไปที่หน้าเดียวกัน คือหน้าของการใส่โค้ดของคุณครูนะครับ คุณครูก็ใช้โค้ดขึ้นจอ หรือถ้าเกิดใครออนไลน์ก็ส่งโค้ดให้กับนักเรียนนะครับ ในช่องแชทต่างๆ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานที่ง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ พามาเรียนรู้ สอง สไลด์ แต่ผมเชื่อมั่นว่า สอง สไลด์นี้จะทำให้คุณครูเนี่ยได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการนำไปตัดสินใจนะครับ หรือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนะครับประมวลผลว่าฉันจะใช้งาน Pear Deck เนี่ยในลักษณะแบบไหนใช้ในมุมไหนได้บ้าง ข้อคำถามแบบนี้เหมาะกับอะไรเป็นประโยชน์ใช่ไหมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบน Facebook ของตนเอง ส่งต่อให้เพื่อนนะครับ หรือจะส่งต่อไปให้กับเพื่อนครูที่อยู่ในกลุ่มสาระเดียวกันก็ได้ รักใครก็ส่งให้คนนั้น สนิทกับใครก็ส่งให้กับคนเหล่านั้นได้เลยนะครับ แน่นอนครับ ถ้าชื่นชอบมากๆจริงๆ และยังไม่ได้กดติดตามก็นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share นิดนึงครับ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือน คอนเทนต์ดีๆของ Teachdent Share เดี๋ยวตอนหน้าเราจะไปลงมือลงสนามใช้ Google Slide บวก Pear Deck กันจริงๆ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปดูคลิปหนึ่งคลิปสอง และลงมือทำกันนะครับ